ช่วงนี้มีใครกำลังมองหาแท็บเล็ตหน้าจอใหญ่ใช้งาน ห้าจี ได้โทรเข้าโทรออกได้ในงบราคา หนึ่งหมื่น อยู่หรือเปล่าครับ คลิปนี้พี่แม็กจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับแท็บเล็ตรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Samsung นี่คือ Samsung Galaxy Tab เอ เก้า Plus ห้าจี แท็บเล็ตหน้าจอใหญ่มาพร้อมกับลำโพงคู่ใช้งาน ห้าจี ได้ในงบราคาเปิดตัว หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น จะน่าใช้งานขนาดไหนในคลิปนี้พี่แม็กมาเล่าให้ฟังครับ แท็บเล็ตที่ดีต้องหน้าจอใหญ่ดูหนังแบบฟินๆ ซึ่ง Samsung Galaxy Tab เอ เก้า Plus ห้าจี รุ่นนี้ครับ เริ่มต้นกันที่หน้าจอก่อนก็แล้วกัน สเปคจอที่ให้มาเนี่ยก็เรียกได้ว่ามาพร้อมกับสเปคจอที่จัดเต็มเลยนะ จัดเต็มกว่าในรุ่น Samsung Galaxy Tab เอ แปด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนาดหน้าจอที่ได้ใหญ่ขึ้น ได้ refresh rate จอที่สูงขึ้น ความสว่างหน้าจอที่เยอะขึ้น ซึ่งสเปคจอของ Samsung Galaxy Tab เอ เก้า Plus ห้าจี รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด สิบเอ็ด นิ้ว refresh rate จอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ความละเอียดจอ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย มีความสว่างสู้แสงแดดได้อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ นิต การใช้งานหน้าจอรุ่นนี้หลังจากที่พี่แม็กได้ใช้งานสิ่งแรกที่พี่แม็กชอบครับ สะดวกมาก นั่นก็คือรุ่นนี้เราสามารถที่จะเคาะสองครั้งเพื่อปลุกหน้าจอ แล้วก็เคาะสองครั้งเพื่อปิดหน้าจอได้ด้วย ด้วยความที่มันเป็นหน้าจอแบบ ที เอฟ ที แล้วเรื่องของความคมชัด แล้วก็เรื่องของสีสันที่เขาให้มาเนี่ยอาจจะยังไม่โดนใจพี่แม็กซ์สักเท่าไหร่ ด้วยความที่แน่นอนหลายๆคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าหน้าจอ ที เอฟ ที เนี่ยมันจะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่อาจจะขัดใจคนที่เคยใช้หน้าจอชนิดนี้มาก่อน นั่นก็คือเวลาที่เรามองขอบขอบจอแบบนี้มันจะทำให้เรารู้สึกว่าหน้าจอสีสันเนี่ยมันอาจจะแบบมืดๆสักนิดหนึ่งเมื่อเทียบกับหน้าจอชนิดอื่นๆ เรื่องต่อมาครับเรามาพูดถึงเรื่องดีไซน์กันต่อกันแล้วกัน Samsung Galaxy Tab เอ เก้า Plus ห้าจี รุ่นนี้นะครับทางด้านของดีไซน์เนี่ยเขาก็จะมีตัวเครื่องมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สอง สี ได้แก่สี Silver กับสีน้ำเงินเข้มนะครับ โดยรุ่นนี้นะครับในเรื่องของดีไซน์เนี่ยถ้าพูดถึงน้ำหนักเนี่ยก็จะมีน้ำหนักที่ไม่เท่ากันระหว่างในรุ่นที่เป็น Wi-Fi กับรุ่นที่เป็น ห้าจี นะครับ ถ้ารุ่นที่เป็น ห้าจี เนี่ยก็จะมาพร้อมกับน้ำหนักที่หนักกว่ารุ่นที่เป็น Wi-Fi รุ่น ห้าจี นะครับเขาก็จะมาพร้อมกับน้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด กรัม ส่วนรุ่นที่เป็น Wi-Fi จะมาพร้อมกับน้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ กรัม ส่วนขนาดตัวเครื่องที่ให้มาในรุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับขนาดตัวเครื่องที่อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนามาก แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเบา แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันบางมากนะครับ ขนาดตัวเครื่องที่ให้มาตามสเปคที่เขาให้มาเนี่ยก็จะอยู่ที่ หก กจุดเก้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็การดีไซน์ตัวเครื่องตัวนี้ ขอบเครื่องที่ให้มาก็จะมาพร้อมกับตัวเครื่องที่โค้งมนนะครับ เวลาที่เราถือแนวนอนแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้รู้สึกว่ามันเข้ามือมากยิ่งขึ้น แต่ถือเล่นเกมนานๆเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่ามันหนักสักนิดหนึ่ง ส่วนรายละเอียดตัวเครื่องต่างๆนะครับในรุ่นนี้นะครับที่เขาให้มานะครับทางด้านขวาก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่ม power นะครับรุ่นนี้เนี่ยจุดเด่นที่จะต้องขอชูนะครับก็คือเขาก็จะมาพร้อมกับลำโพงมาให้สูงถึง สี่ ตัวนะครับแล้วก็ลำโพงที่เขาให้มาเนี่ยมาพร้อมกับระบบเสียง Dolby Atmos ใครที่เป็นสายคอนเทนต์ตัวนี้เสียงลำโพงดังกระหึ่มแน่นอนนะครับส่วนพอร์ตการใช้งานต่างๆในรุ่นนี้นะครับสำหรับใครที่กังวลว่าเฮ้ยพี่แม็กเขาจะตัดรูแจ็ค สามจุดห้า ออกหรือเปล่า ในรุ่นนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับเขาก็ยังคงมีรูแจ็ค สามจุดห้า มาให้นะครับ แล้วก็พอร์ตการใช้งานที่เขาให้มา ก็จะเป็นพอร์ตชาร์จเป็นแบบ Type C นะครับ รับการชาร์จอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ กล้องที่เขาให้มาตัวนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านมีค่า F มาให้ สองจุดศูนย์ นะครับ ส่วนกล้องหน้าที่ให้มาในรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านนะครับ ซึ่งกล้องหน้าที่เขาให้มานะครับ ก็จะอยู่บริเวณกลางๆตัวเครื่องตรงนี้นะครับ จะเป็นข้อดีของคนที่ video conference บ่อยๆนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเปิด video conference เนี่ยด้วยกล้องหน้าที่เขาให้มาอยู่กลางๆเครื่อง ก็จะได้มุมมองที่ตัวเราเนี่ยอยู่ตรงกลาง ภาพเนี่ยมันดูกว้างขึ้นนะครับ เร็วแรงลื่นปื๊ดปื๊ดเล่นเกมลื่นไม่มีสะดุด ต่อมาครับเรามาพูดถึงเรื่องการใช้งานครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการใช้งานก่อนอื่นเรามาดูสเปคกันก่อนก็แล้วกันนะครับ Samsung Galaxy Tab เอ เก้า Plus ห้า จี รุ่นนี้ ถ้าพูดถึงสเปคครับ ก็เรียกได้ว่ามีการอัปเกรดสเปคจากรุ่นก่อนมาค่อนข้างเยอะเลย ถ้าเราเอามาลองเทียบกับ Samsung Galaxy Tab เอ แปด จากเดิม เอ แปด ให้เป็นชิปเซตแบบ Unisoc หลายคนบ่นกันว่า Unisoc ใช้งานเล่นเกมอาจจะแบบว่ายังไม่แบบถูกใจสักเท่าไหร่ รอบนี้ Samsung ก็เปลี่ยนชิปเซตให้เลย ในรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับชิปเซต Snapdragon หกเก้าห้า เพียงพอแน่นอนสำหรับคนที่เป็นสายเกม เล่นเกมได้อยู่ในระดับกลางๆ ที่สามารถรันพวก อาร์ โอ วี แบบ หกสิบ เฟรมได้ เล่น พับจี เล่น Genshin เล่น Call of Duty นะครับ หรือว่าจะเล่น Dragon Nest สอง ในรุ่นนี้สามารถเปิดเล่นเกมได้แบบสบายๆเลย หลังจากที่พี่แม็กได้ลองใช้งาน และนอกจากนี้นะครับในรุ่นนี้นะครับเรื่องของแรมที่ให้มาเนี่ยก็ยังมาพร้อมกับแรมแปด แล้วก็มีหน่วยความจำมาให้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกด้วย ถ้าคิดว่ามันไม่พอ ก็ยังสามารถเพิ่ม Memory Card ได้อีก หนึ่ง เทราไบต์ เรื่องของแรม เรื่องของสเปค ชิปเซ็ตที่ให้มาในรุ่นนี้ก็เรียกได้ว่าจัดเต็มเอาใจสายเกมหรือว่าคนที่เน้นใช้งานแบบจริงๆ จังๆ การเชื่อมต่อต่างๆครับ ตัวนี้นะครับ เรื่องของระบบที่เขาให้มาเนี่ยแน่นอนอย่างที่พี่แม็กพูดไปนะครับ การใช้งาน ห้าจี ตัวนี้นะครับ จะรองรับเป็นแบบ sub หก นะครับ แล้วก็บลูทูธที่ให้มาในรุ่นนี้นะฮะ ก็จะมาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชัน ห้ ห้าจุดหนึ่ง Wi-Fi รองรับได้ สอง ความถี่นะครับก็คือ สองจุดสี่ จี แล้วก็ Wi-Fi ห้า จี นะครับ รุ่นนี้เรื่องการใช้งานการโทรเข้าโทรออกถามว่าสามารถทำได้ไหม สามารถใส่ซิมแล้วก็โทรเข้าโทรออกเหมือนกับ smartphone ที่เราใช้กันได้เลยนะครับ รับการอ่าน เอส เอ็ม เอส แล้วก็สามารถที่จะรับพวก โอ ที พี ได้เวอร์ชัน Android ตัวนี้ที่ให้มานะครับก็จะมาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบสาม นะครับ แล้วก็การใช้งานพวกฟีเจอร์ต่างๆของ Samsung ในรุ่นนี้ เริ่มต้นกันที่ตัวแอปพลิเคชันก่อนก็แล้วกันนะครับ ในรุ่นนี้นะครับจะรองรับการใช้งานเปิดแอปพลิเคชันพร้อมกันถึง สาม แอปนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะมีโหมดการใช้งานสำหรับเด็กมาให้นะครับ คุณพ่อคุณแม่คนไหนอยากจะซื้อให้น้องๆ เอาไปแบบว่าเรียนหนังสือตัวนี้ตอบโจทย์เลย แล้วก็นอกจากนี้นะครับในรุ่นนี้นะครับผมก็ยังมีในส่วนของตัว Secure Folder มาให้ด้วยนะครับในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการซื้อจะเอาไปใช้งานในการทำงานนะครับ ในรุ่นนี้ก็ยังมีในส่วนของ Samsung DeX มาให้ สามารถเปลี่ยนแท็บเล็ตให้เป็นหน้าตาเหมือนกับแล็ปท็อปได้ทันที เรื่องของการใช้งานต่างๆในรุ่นนี้นะครับ ถ้าน้องๆใช้งานทั่วไปเปิดอะไรแอปพร้อมกัน เอาไปเล่นเกมนะครับ ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเป็นแบบภาพกราฟิกสูงๆเนี่ย หลังจากที่พี่แม็กได้ลองใช้พี่แม็กคิดว่าน่าจะตอบโจทย์น้องๆแน่นอนนะครับ พูดถึงสเปคไปแล้ว พูดถึงการใช้งานไปแล้วนะครับ ต่อมาขออนุญาตย้อนมาเรื่องของการเล่นเกมสักนิดหนึ่งก็แล้วกันเมื่อกี้พูดให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับ เรื่องการเล่นเกมเนี่ยตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่พี่แม็กคิดว่าน่าจะตอบโจทย์แน่นอนกับคนที่เป็นสายเกม การเล่นเกมตัวนี้นะครับหลังจากที่พี่แม็กได้ลองทดสอบนะครับผมลองทดสอบอยู่ประมาณ สี่ห้า เกม ส่วนตัวพี่แม็กคิดว่ารุ่นนี้ค่อนข้างทำออกมาได้ตอบโจทย์ เริ่มต้นจาก อาร์ วี ก่อน อาร์ วี ตัวนี้นะครับหลังจากที่ได้อัดหน้าจอไปด้วย เปิดภาพกราฟิกแบบ หกสิบ เฟรม แล้วก็เปิดเปิด frame rate สูงสุดแบบ หกสิบ เฟรม แล้วก็เปิดภาพกราฟิกระดับสูงเนี่ยในรุ่นนี้นะครับสามารถทำ frame rate อาร์ วี ได้อยู่ที่ ห้าสิบแปด จนถึง หกสิบ เฟรมนะครับไม่ว่าจะเป็นการ all skill หรือว่าการเดินป่านะครับ พับ จี ตัวนี้นะครับสามารถปรับต่ำสุดแล้วก็เล่นเป็นแบบ หกสิบ เฟรมได้นะครับแล้วก็เล่นเป็นแบบ frame rate สูงสุดได้นะครับ Dragon Nest สอง จากที่ได้ลองเล่นสามารถเล่นได้นะครับโดยรวมจากที่ได้ลองเล่นนะครับถ้าน้องๆไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเปิดภาพกราฟิกสูงๆมีงบราคาอยู่ rate ประมาณนี้ รุ่นนี้เรื่องของการเล่นเกมพี่แม็กคิดว่าน่าจะตอบโจทย์แน่นอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องขอชมก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับในรุ่นนี้ด้วยความที่สเปคที่เขาให้มามีแบตเตอรี่มาให้ถึง เจ็ดพันสี่สิบ มิลลิแอมป์เนี่ยนะครับเรื่องของความทนทานของแบตเตอรี่ตัวนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่ได้ลองเล่นเนี่ยทดสอบเล่นเกมต่อเนื่องหนึ่งชั่วโมงแบตลดราวๆประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ แล้วก็การดูคอนเทนต์จากที่ได้ลองนะครับ เจ็ดแปด ชั่วโมงตัวนี้เหลือๆเลย อาจจะอยู่ได้ถึงสอง สองวันด้วยกับแบตเตอรี่ที่เขาให้มาแอบเสียดายอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการชาร์จนะครับเขาให้ความเร็วในการชาร์จมาน้อยไปหน่อยนะครับเพียงแค่ สิบห้า วัตต์ ถ้าใส่มาสัก สามสิบสาม วัตต์ หรือว่ายัดมาเต็มกว่านี้น่าจะโอเคกว่านี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับเรื่องกล้องครับตัวนี้ก็อย่างที่พูดไปนะครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียดที่ แปด ล้าน แล้วก็กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านนะครับกล้องตัวนี้จากที่ได้ลองใช้นะครับโหมดการใช้งานก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับที่เขาให้มาคุณภาพกล้องตัวนี้ก็ถือว่าสามารถเอาแบบว่าไปถ่ายพวกเอกสารหรือว่าส่งงานได้แบบสบายๆ เอาเป็นว่ากล้องตัวนี้เนี่ยนะครับจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ เอาไปถ่ายงาน ถ่ายเอกสารทำงาน หรือว่าถ่ายตอนไปเที่ยวได้แบบสบายๆ ส่วนกล้องหน้าที่เขาให้มาตัวนี้จากที่เราได้ลองใช้นะครับกล้องหน้า ห้า ล้านสิ่งหนึ่งที่จะต้องขอชมก็คือ เราสามารถถ่ายกล้องหน้ามุมกว้างได้ เอาเป็นว่าเรื่องกล้องพี่แม็กให้อยู่ในเกณฑ์กลางๆก็แล้วกัน เท่าที่แท็บเล็ตรุ่นหนึ่งจะให้ได้นะครับเอาเป็นว่าสำหรับใครที่สนใจนะครับสำหรับเจ้า Samsung Galaxy Tab เอ เก้า Plus ห้า จี รุ่นนี้นะครับก็จะมีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่น ก็คือ Samsung Galaxy Tab เอ เก้า Plus รุ่นที่เป็น Wi-Fi เปิดราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็รุ่นที่พี่แม็กได้มาย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับรุ่นที่เป็น ห้า จี เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งสำหรับใครที่ต้องการที่แบบว่าอยากจะได้แท็บเล็ตงบประหยัดไม่ได้ซีเรียสเรื่องของการใช้งาน ห้า จี ใช้งาน สี่ จี โทรเข้าโทรออกได้อะไรอย่างนี้นะครับก็จะมีรุ่นที่เป็น Samsung Galaxy Tab เอ เก้า แอล ที อี นะครับรุ่นนั้นก็จะเปิดราคาดีมาก หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจดูคลิปนี้จบแล้วสามารถไปหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายต่างๆ หรือว่าช่องทางต่างๆของ Samsung ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น samsung dot com Samsung Shop นะครับแล้วก็ช่องทางออนไลน์ก็จะมี Shopee แล้วก็ Lazada นะครับสามารถไปสั่งซื้อได้เลย
ส่วนตอนนี้ครับ ใครที่อยากได้ทาง Samsung เขามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะ รับส่วนลดทันที สี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับการสั่งซื้อ Book Cover ของ Samsung Galaxy Tab เอ เก้า Series ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นครับ
และสุดท้ายนี้ครับก่อนที่เราจะจากกันนะครับถ้าน้องๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แม็กซ์ด้วยก็แล้วกันนะครับคลิปนี้หวังว่าน้องๆจะ enjoy นะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ